บอกรักหลัวตอนเมาคิดถึงแหละคนบันเทิงยังโผล่แซวหลังซีศิวัฒน์เคลื่อนไหวโพสต์แชทเอมี่บอกรักตอนเมา พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก ลั่นรักษาความลันลาได้ยอดเยี่ยม ต้องบอกว่าเป็นคู่รักสายฮาขวัญใจแฟนๆกันเลยทีเดียวสำหรับพระเอกมากความสามารถซีศิวัฒน์ และภรรยาคนสวยเอมี่กลิ่นประทุม ที่ดูเหมือนว่าความโก๊ะความฮาบารัวของสี่ภรรยา นอกจากจะถูกใจคุณสามีแล้วนั้น ยังถูกอกถูกใจของเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนๆอีกด้วย ล่าสุดคุณเอมี่กลิ่นประทุมได้บินกลับไปเยี่ยมแม่และครอบครัวที่สหรัฐอเมริกา แต่ยังสร้างวีรกรรมให้สามีเอามาแฉ ให้แฟนๆได้ยิ้มตาม โดยล่าสุดซีศิวัฒน์ได้โพสต์ภาพแชทไลน์ขณะคุยกับสาวเอมี่ภรรยาคนสวย ซึ่งเธอก็บอกรัก บอกคิดถึงสามีเป็นเรื่องปกติ แต่ที่ไม่ปกติก็คือข้อความที่พิมพ์ถูกๆผิดๆนั้น เหตุเพราะอยู่ในสภาพมึนเมา ทำเอาคู่สนทนา ถึงกับต้องมองบน และไล่ให้ไปนอนกันเลยทีเดียว โดยซีศิวัฒน์ก็ลงแคปชั่นระบุอีกว่า นางอยู่ แอล เอ กลับไปเยี่ยมแม่ แต่ก็ยังคงรักษามาตรฐานความลันลาของตัวเองได้อย่างเยี่ยมยอด ฮ่าฮ่าฮ่า พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกโอ้ยเมียกรูหนอ พร้อมติดแฮชแท็กเอมี่กลิ่นประทุม นางนางเป็นคนตลก เรียกว่าหลังจากหนุ่มซีเผยแชทเผยโพสต์ออกไป ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆ ต่างโผแซวและสาดอีโมจิหัวเราะกันคับคั่ง เรียกว่าฮาน่ารักโก๊ะโก๊ะอีกแล้วคู่นี้ สำหรับซีศิวัฒน์และเอมี่กลิ่นประทุม น่ารักสุดๆอีกคู่กันเลยทีเดียวล่ะค่ะ